ที่เทอร์มินอลฮอลล์ศูนย์การค้าเทอร์มินอล 21 โคราช นายวิเชียร จันทรโณทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประจำปี 2565 ภายใต้โครงการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไป พร้อมด้วยนายภูมิสิทธิ์ วังคีรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา หัวหน้าส่วนราชการ องค์กรเอกชน องค์กรภาคประชาชน สถาบันการศึกษา นักเรียน นักศึกษา และประชาชน เข้าร่วมกิจกรรม โดยต่างพร้อมใจกันมาร่วมแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ด้วยการสวมเสื้อสีขาว เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก โดยมีนายวิจิตร กิจวิรัตน์ ปลัดจังหวัดนครราชสีมา ในฐานะเลขานุการ ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดนครราชสีมา กล่าวรายงาน ตามมติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ เมื่อเดือนธันวาคม 2530 ได้กำหนดให้วันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ซึ่งประเทศไทยได้ยึดถือปฏิบัติ และยืนยันเจตนารมณ์ที่จะร่วมกับประชาคมโลกในการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ได้มอบเกียรติบัตรแก่หน่วยงานที่มีผลการดำเนินงานด้านการปราบปราม ด้านป้องกัน และด้านบำบัดดีเด่น ประจำปี 2565 จำนวน 123 หน่วยงาน และมอบเกียรติบัตรให้แก่บุคคลจำนวน 1 ราย พร้อมกล่าวเปิดการจัดกิจกรรม และนำมวลชน กล่าวปฏิญาณตนประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติด เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลก 26 มิถุนายน ประจำปี 2565 จากนั้นเยี่ยมชมนิทรรศการผลการปฏิบัติงาน ด้านการปราบปราม ด้านการป้องกัน และด้านการบำบัดรักษายาเสพติด จำนวน 7 หน่วยงาน ทั้งนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ยังได้รับฟังการบรรยาย สถานการณ์ยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา เสวนาเรื่องประโยชน์และโทษของพืชยาเสพติด เสวนาเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกัน และพื้นที่เชิงบวกในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา พร้อมทั้งชมการแสดงบนเวที โดยชมรม To Be Number One บริษัทแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรมจำกัด และร่วมตอบปัญหาความรู้ด้านยาเสพติดเพื่อรับของรางวัล ปราโมทย์ ฐิติวงศ์ฤทธิ์ สวท.นครราชสีมา รายงาน